อนุโมทนาบุญด้วยนะคะครับผมก็คือเป็นการที่ตั้งใจมาตั้งนานแล้วครับแต่ว่ามีอีกเรื่องที่ยังทุกคนยังไม่ได้ทราบพอดีผมกำลังเก็บรวบรวมข้อมูลคือทราบก็คือเข้าโรงพยาบาลไปรอบที่2ที่3ใช่ไหมฮะเครื่องหัวใจกระตุ้นหัวใจทํางานความจริงพิ่ทำงานไปอีกครั้งคือวันที่19พฤศจิกาแล้วก็ผมอยู่โรงพยาบาลถึง28พฤศจิกาเลยก็คือแล้วก็ปกติผมก็นึกว่าเครื่องทํางานนิดเดียวแล้วไม่เป็นไรแต่รอบนี้เครื่องทํางานแล้วพอถึงโรงพยาบาลต้องถูกเฉิญหัวใจหยุดทํางาน เล่นโชคดีที่ว่าถึงห้องฉุกเฉินพอดีอคุณหมอก็เลยบอกว่าทําการบอกว่าจาไม่ได้คุณหมอใช้เครื่องอะไรเพื่อทําให้หัวใจกลับมาทํางานเหมือนเหมือนไม่ให้เสียชีวิตเอาง่ายๆอย่างเงี้ยโดยที่ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ามผมตื่นขึ้นมาบอกว่าคุณหมอจะเริ่มทายัางครับอบอกว่าคุณหัวใจหยุดเต้นไปนานแล้วก็เลยโ oh, oh, อ้โหวันนี้เพิ่งทราบก็เลยทําให้รู้สึกว่าที่วางแผนอยากจะบวชไว้ก็เลยตั้งใจเนี่ยฮะจะบวชตรงกับวันที่ออกมาจากโรงพยาบาลที่8พฤศจิกาใช่ไหมครับก็ตั้งใจว่า2 8ธันวาเนี่ยครับจะบวช ก็คือรวางแผนเรื่องการบวชไว้แล้วแล้วมจาริงใช่ครับความจริงวางแผนเรื่องการบวชจะไปบวชที่อินเดียแล้วก็ผมเข้าโรงพยาบาลก่อนไปบวชอินเดีย2วันวัน2วันมั้งฮะที่ก่อนจะไปอินเดียจะไม่ได้กี่วันก็เลยต้องเลื่อนที่อินเดียไปแล้วหลังจากนั้นเลื่อนไปสักพักก็เนี่ยครับก็มีเหตุเกิดขึ้นอีกก็เลยรู้สึกว่าคงรอบนี้ขอให้ไม่เกิดเหตุอะไรดีกว่าผมตั้งใจอยากบวชจริงจริงอย่างอย่างเหตุที่เกิดรอบนี้ครับมันทํหน้าลัวมันคือขนาดไหนพี่เอสน่ากลัว ถ้าแน่กลัวกับเจ้าตัวจะน้อยกว่าญาติและคนรอบข้างถ้าเทียบความแน่กลัวก็เท่ากับรอบแรกเลยที่สยามแล้วก็ก็คือไม่รู้สึกตัวจําอะไรไม่ได้เลยก็เหมือนที่ผมเล่าไปตอนต้นนะครับคือตอนอยู่โรงพยาบาลแล้วคือไม่ทราบด้วยซ้ําว่าเขาต้องมาใช้เครื่องใช่ครับก็คือหลับไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนรอบแรกเลยความแรงรอบแรกคือตอนเข้าโรงพยาบาลหัวใจเต้นประมาณกับสองร้อยแล้วก็ไปหยุดเต้นในโรงพยาบาลซึ่งผมไม่ทราบเลยหยุดไปนานแค่ไหนครับ ต้องถามคุณแม่นะครับว่าหยุดไปนานแค่ไหนแต่ไม่ทราบเลยแต่ว่าโชคดีที่ว่าอย่างที่ผมบอกคือไปหยุดตอนที่อยู่ห้องฉุกเฉินแล้วหมอก็เลยรีบเข้ามาทําเลยแต่ว่าตอนเข้ามาทํะผมไม่รู้ตัวเนื่าผมเพิ่งถึงคือจําไม่ได้เลยเขาบอกว่าคุณมาอยู่นานแล้วสัมตกเนื่องจากเหตุการณ์นานนะครับมันมันมันมีภาพที่ลืมไปอีกไหมพี่เอสเพราะอย่างั้งครั้งก่อนมันลืมไปเยอะเหมือนกันอาจจะไม่มีเหมือนรอบที่แล้วเพราะว่ารอบนี้โชคดีที่ว่าเกิดเหตุในห้องฉุกเฉินเลยก็คือเกิดเหตุก่อน คือก่อนไปลงมาอยู่ที่บ้านคุณแม่ใช่ไหมฮะเกิ <c oughs> ดเหตุที่บ้านเลยเรียบไปที่โรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็ไปเกิดเหตุอีกทีที่ห้องฉุกเฉินซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรตอนนี้คุณหมอให้น้ําหนัก2อ,อย่างครับรอสองอย่างอันหนึ่งก็เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วอ,อาจจะไม่สามารถพูดได้อันนึงเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วอ,อีกอันหนึง่งตอนนี้คุณหมอให้น้ําหนักไปที่ซึ่งเป็นอันใหม่ข้อมูลใหม่เลยให้น้าหนักไปที่กรรมพันธุ์ให้น้าหนักไปที่กรรมพันธุ์แล้วก็เป็นข้อมูลใหม่ด้วยอ้ออีกอกที่าวผมยใจไป40 ผมเพิ่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจมาคุณหมอบอกคุณไม่ได้หยุดหายใจไปส0สินาทีคุณหยุดไปประมาณสองชั่วโมงกว่าเกือบส0นาทีผมว่าฮะบอกเขาบอกใช่คุณหมอก็ให้ดูว่าผมหยุดดีหัวใจหายใจไปจริงๆ2สองชั่วโมงกว่างงมากๆเลยเหมือนกันว่าหยุดหายใจไปช่วสองชั่วโมงกว่าแต่ว่าคุณหมอก็ให้ดูเลยค่ะค่าตรวจว่าแต่โชคดีที่ว่าสมองคือค่าการทํางานของสมองผมมันดีเกินค่าเฉลี่ยประมาณหนึ่งคือค่าการทํางานสมองดีคุณหมอให้น้าหนักถามว่าเป็นเพราะ หมอถามว่าเป็นคุณเป็นคนนังสมาธิใช่ไหมปฏิบัติธรรมหรือเปล่าบอกใช่ครับทำไมเ่ะฮะหมอเลยให้ดูว่าเหตุผลที่ถามเพราะอะไรอันนี้ประมาณอันนี้คือรอบแรกใช่ไหมที่สองชั่วโมงอันนั้นคือรอบแรกใช่ครับซึ่งผมให้ข่าวไปว่าสี่สิบนาทีสี่สิบนาทีคือแค่ข้อมูลที่ว่าจากสยามพารากอนไปที่โรงพยาบาลอันนั้นนะคือสี่สิบนาทีแต่ผมไม่รู้ว่าจริงๆผมไปหยุดด้วยที่โรงพยาบาลแล้วหลุมละสองชั่วโมงกว่าที่ที่พอมไปกับกรรมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่สามารถควบคุมได้เลยใช่ไหมพี่เอสครับ เป็นคาถามที่ดีครับเพราะผมถามคุณหมอยาวมากเป็นเหตุผลที่ผมอยากจะรีบบวชเพราะคุณหมอบอกว่าจะเกิดอีกเมื่อไหร่ก็ได้<ม>จะเกิดอีกเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ผมก็เลยถามว่าเพราะคุณหมอล่าสุดไปคุณหมอถามถามว่าผมทานคทานอาหารยังไง<ม>ทานวิตามินอะไรไหมทานใช้ชุดยังไงบ้าง<ม>ปกติหมดเลยเพราะว่าค่าที่ตรวจมาทุกอย่างทํางานปกติหมดเลยสมองหัวใจท้องกล้ามเนื้อทุกอย่างไม่มีอะไรผิดปกติเลย คุณหมอเลยแบบตอนนี้หมอเลยพยายามเหมือนที่หมอให้น้าหนักสองอย่าง<ช>ของไอ,อ้ตัวยาชนิดหนึ่งอันนึงก,ก็คือกรรมพันธุ์ที่คุณหมอให้ให้ใหน้าหนักแต่ผมก็ยังสงสัยนะครับว่าโอเคใช่ถ้ากรรมพันธุ์แล้วทาไมคุณแม่กับน้องที่มีกรรมพันธุ์เหมือนกันไม่เป็นเหมือนผมละ่ะใช่ยังมันต้องแสดงว่ามันต้องมีพฤติกรรมอะไรสิที่มันไม่ถูกกับกรรมพันธุ์นี้อย่างเช่นผมเป็นคนชอบกําลังกายชอบทํากิจวัตรที่อาจจะไม่เหมือนแม่กับน้องแต่คุณหมอก็ยังไม่ได้ให้ให้ใหน้าหนักตรงนี้เท่าไหร่ยังหมายถึงว่ายังไม่สามารถหา ข้อสรุปที่จะไปแก้ตรงนี้เรียบชัดเจนแต่ก็มีการทํารักษาอีกประเภทหนึ่งแล้วนะฮะอันใหม่เรียกว่าอะไรนะครับแม่ที่ใหม่ถึงว่าที่ล่าสุดที่ทําแบบใหม่มีที่เดียวในประเทศไทยในโรงพยาบาลนั้นมีที่เดียวที่ทําเป็นแบบว่าการทํายาวนานมากหลายชั่วโมงเพิ่งทําไปนี่เองครับแต่ยังไม่ได้บอกนะครับใส่เสื้อก็คือ แล้วทําไปหลังจากออกมาเขาก็มีเขียนแล้วนะฮะการแจ้งเตือนอาจจะมีการผิดปกติคือเสียงจะหายพูดไม่ชัดเลอพูดหัวที่ผมหายไปนานเป็นอาที่สองอาทิตย์คืออย่างนั้นหมดเลยฮะฟื้นปูเพราะว่าพูดแล้วเสียงแล้วอย่างนี้เลยเสียงแบบเฮ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างนี้แล้วก็เวียนหัวยืนก็เวียนหัวนั่งก็เวียนหัวเดินก็เวียนหัวแล้วก็ตาก็เบร์ผมเพิ่งนึกย้อนได้ว่าที่ญาติบอกว่าตอนที่ผมเข้าโรงพยาบาลรอบแรก พฤติกรรมผมเป็นยังไงรอบนี้ผมเพิ่งรู้คือมันใกล้เคียงแต่อาจจะไม่หนักเท่าก็คือมองใครก็เบลอเบลอหมดเลยภาพก็ไม่ชัดเสียงพูดก็ไม่ชัดแบบว่าเสียงอยู่ในลําคอหมดเลยแบบถ้าเล่านี่คือยาวมากเยอะยืนก็เมื่อยแบบงงหมดเลยสุดท้ายเราอันนี้คือพี่เอ้มีความกังวลไหมคะถ้าสมมติว่าเราแบบ,บไปบวชอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบเกิดอาการนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเรามีวิธีรับมือวล้ยังไไหมไม่กังวลกังวลมากกว่าว่าจะเป็นก่อนไม่ได้บวช เพราะผมเป็นคนอยากบวชแต่เด็กอยู่แล้วที่กังวลมากกว่าคือเป็นก่อนที่จะไม่ได้บวชอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าบวชแล้วถามว่ากังวลไหม,มสบายใจด้วยซ้ำาถักถ้าจะเป็นตอนผมเป็นพระอยู่จะรู้สึกว่าโอ้ดีใจจังได้ทําตามฝันสักทีแล้วตอนนี้ก็ยังมีเืยังมีเครื่อง,งครับแต่ว่าเครื่องอมันทํางานไปผมยูดหายใจไปรอบที่หนึ่งที่สยามใช่ไหมครับ,รบแล้วเครื่องทำงานอีกทีตอนที่ผมลงโพสต์ในอินสตาแกรมแล้วก็ทํางานทีรอบที่สามที่ยังไม่ได้ผมไม่ได้โพสต์ยังไม่ได้บอกใคร แล้วก็ไปทํางานที่รอบพี่สีที่โรงพยาบาลแต่มันทํางานไม่ไหวไม่ทันก็ต้องไปใช้เครื่องที่โรงพยาบาลถามว่าดีไหมไม่ดีเพราะเครื่องยิ่งทํางานเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เหมือนรถยนต์ที่เราขับมานานเนี่ยครับคุณภาพมันก็จะลดไปซุ้งเนี้คุณภาพเครื่องมันก็ลดไปตามการใช้งานมันใช้งานเยอะเกินไปแล้วคุณหมอเ็าบอกว่าให้ดูอสักสามเดือนมั้งครับหลังจากนี้ถ้าสมมติมันทํางานอีกเนี่ย มันไม่ดีไม่ไม่ไมววควรละภายในเดือนหรือสอเดือนไม่ควรมีการท <จะ S 1> างจะต้องแก้ไขยังไงครับตอนนี้คุณหมออาจจะอีกช้อยหนึ่งนะ่าจะเป็นช้อยสุดท้ายนะครับคือเปลี่ยนเครื่องอเป็นอีกวิธีหนึ่งใส่เครื่องอีกแบบหนึง่งใช่ครับเป็นอีกแบบหน,นึ่งเรื่องเรื่องบวชนิดนึงนะคะบวชนานไหมเอ่ยตั้งใจไว้ตั้งตั้งใจไว้ขั้นต่ำก็สิบห้าวันตามที่คุณแม่เขาแบบว่าคุณแม่เขาเคยขอไว้คุณแม่เขาอยากให้บวชอย่างละสิบห้าวันเพราะแบบว่ายินดีเลยอันนี้บวชตามความเชื่อไหมคะเรื่องแบบสุขภาพบวช บวชตามความชอบดีกว่าฮะ<ม><ม>ผมเป็นคนชอบผมอยากบวชแต่เด็กอยู่แล้วถ้า,าจะแบบอาจจะเคยทัชย้อนดูสัมภาษณ์ผมเมื่อก่อนก็เป็นคนอยากบวชแต่เด็กอยู่แล้วแต่พอมาตอนนี้ก็คุณแม่เขาเคยอ่ะแม่ขอพรไว้คุณแม่บอกขอไว้1 5วันผมก็ออายินดีเลยแล้วผมเลยบอกว่าผมรู้สึกอยาก <c oughs> ก็คืองงว่าผมก็ลังจะบินไปอินเดียผมเข้าโรงพยาบาลเฉยเลยคือตอนเด็กๆอยากบวชอ่าตอนนั้นไม่ได้บวชเพราะว่าโอเคแม่ให้เรียนก่อนก็เรียนก่อนพอุนี้กำลังจะบินไปอินเดียจองตั๋วจ่ายค่าตั๋วจ่ายทุกอย่างเรียบร้อย ไม่ได้ไปรอบนี้ก็หวังว่าถ้าสมมุติว่าคือครอบรครัวผมก็จะมีความเชื่อเ,เรื่องสิ่งลีลับอะไรต่างถ้าสมมติมีอย่างนั้นจริงก็มาอนุม,มทนาบุญกับผมดีกว่าใ, <laughs> ให้ผมได้บวเชเถอะทั้ <laughs> งนนก็ผักไป15วันก่อนแต่ว่าเดี๋ยวกลับมาทางานพิธีกรอะไรต่าง,างเนี่ยมอนเดิมก็ <laughs> ก็ถ้าถ้าศึกมาก็ได้ถ้าศึกมาก็ใช่ครับจริงจริงคือกําหนดเลยเนี่ยคราว่าสิบห้าวันเพราะเพราะวิสนาตะเป็นคนที่ชอบในด้านนี้มากออ่าสมควรผมไม่ผมแค่วันบวชผมก็ไม่เลิกไม่เลือก <c oughs> วันศึกผมก็ไม่เลือก <c oughs> แล้วก็วัดธรมมงคลผมจะบวชที่วัดธรมมงคลท่านก็บอกว่าแล้วแต่ผมเลยสะดวกก็เลยบอกว่าก็เลยไม่ได้เลือกแต่แตงสินก็เลือกแค่ว่าโอเควันเสาร์ที่8แปดที่ตั้งใจว่าจะบวชเนี้ยเสาร์ที่ยี่ปวัดธรมมงคลครอบครัวว่ายังไงบ้างครับครอบครัวเขาก็ ยินดีนะครับยินดีด้วยหมายถึงว่าคุณแม่จะได้สบายใจแต่ทุกคนก็เวลาเจอผมก็จะถาม่างเดียวเลยว่าเราเลิกศึกเมื่อไหร่วันไหนก็ถ้าถ้าจะให้คุณแม่สบายใจคือคุณแม่เขาขอว่า 15, 15วัน,วนแม่เขาขอว่าให้15วันได้ไหม ก็จะขอคุณแม่โบกสะหน่อยจะโบกท่าไหร่ไม่รู้เลคุณแม่คงจะให้โบกซะไม่รู้อีวันผมอาจจะขอโบกเป็นเดือนหรือเป็นไณแม่อาจจะสุดท้ายแม่ขอสองวันหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับผมเนครับผมได้ยังไงก็เชิญทุกท่านนะฮะวันที่วันเสาร์ที่แปดคันวาคมนี้ที่วัดธรรมมงคลนะครับ เลิกบวชในขั <illa> ้นต <y> ้นก็จะเริ่มประมาณสัก8โมง8โมงคึ่งประมาณ9โมงยังไงผมจะอัปเดตให้ทุกคนทราบนะครับผมขอบคุณค่ะบี่การใครและทำอะไรก็ไม่ดีนะ